ชมน้ำตกกวางสีให้จบนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และต่อ EP 3 ค่ะ
อันนี้ก็ถ่ายอีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อเก็บภาพบนสะพานให้ด้วย ถ่ายอีกมุมหนึ่งเพื่อเก็บภาพบนสะพานอีกด้วย สวยเลยค่ะ
ป้าออเก็บทีละมุมนะคะ มุมนี้ก็สวยสดงดงามมากเลยนะคะ ดูกันให้ชุ่มฉ่ำหัวใจไปเลย ของงามๆแบบนี้ นานๆได้เห็นทีนะคะ บางครั้งเรามาไม่มีน้ำแต่ช่วงนี้น้ำกำลังมีมากเลย ดูให้ฉ่ำหัวใจไปเลยนะคะ ที่สูงก็มีน้ำนะคะ แต่เนื่องจากต้นไม้บังค่ะ เราไม่สามารถเห็นได้นะคะ มุมนี้ไม่สามารถเห็นส่วนสูงได้ แต่อีกมุมหนึ่งจะเห็นนะคะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ มีใบไม้พลางๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสัตว์น้อยนะคะ เพื่อนๆดูธรรมชาติ ผีเสื้อสองตัวนี้นะคะ เขาเกาะอยู่ที่ขอบราว ไม่ไปไหนไม่ห่างกันเลยค่ะ ขนาดป้าออจ้องกล้องแล้วนะคะ เขาก็ไม่ยอมห่างกันเลยค่ะ ค่ะนอกจากเราได้เห็นความสวยงามของน้ำตกแล้วนะคะป้าออก็ให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความน่ารักของธรรมชาติ ที่เขาอยู่กันเป็นคู่มีเพื่อนนะคะ คอยจ้องอยู่ไม่ห่างหายน่ารักดีไหมคะ ค่ะความที่น้ำตกเขาสวยนะคะป้าออก็ถ่ายซ้ำถ่ายซากถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่อยากจะไปไหนเลยถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกนะคะ ดูให้ชุ่มฉ่ำหัวใจไปเลย ส่วนสองเจ้าตัวนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะคะป้าออหันซ้ายหันขวาถ่ายแล้วถ่ายอีก เมื่อกี้เขาหันตัวกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ห่างกันค่ะ เขาก็ตามก้นกันอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่ว่ามุมไหนสังเกตดูนะคะ เขาก็ตามก้นอยู่ เมื่อเช้าน้ำสีขุ่นพอสายนิดหนึ่งน้ำก็เป็นสีเขียวเริ่มเป็นมรกตแล้วนะคะค่ะประเดี๋ยวป้าออจะให้เพื่อนๆดูชั้นล่างๆในคลิป EP 3 นะคะ อันนี้ EP 2 เราก็เอาทีละมุมเก็บให้หมดทุกมุมเลยค่ะ แล้วจะพาเพื่อนๆไปชมใน EP 3 ซึ่งมันเป็นชั้นล่างๆลงไปอีกนะคะ นี่คือชั้นบนสุดสูงที่สุดและก็ยาวถึงสวรรค์นะคะ ถึงท้องฟ้าว่างั้นเถอะนะคะค่ะนี่บังเอิญต้นไม้บังเราก็สามารถส่องกล้องไปให้เห็นต้นน้ำได้เลยค่ะ แต่ต้นไม้บังนะคะ และก็ส่วนนี้เป็นส่วนที่กว้างที่สุดนะคะ สวยที่สุดด้วยนะคะ และก็สูงที่สุดด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปป้าออจะพาเพื่อนๆไปดูในแต่ละชั้นในแต่ละชั้นนะคะ ซึ่งชั้นล่างๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นถัดมาจากชั้นแรกนะคะ ที่มีสะพานนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ นั้นใต้สะพานเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวป้าออจะให้เพื่อนๆดู ในบนสะพานอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งในแต่ละช่วงบรรยากาศก็จะแตกต่างกันออกไป บางครั้ง นักท่องเที่ยวก็จะอยู่เต็มสะพานเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือชั้นล่างๆถัดลงมาอีกค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางชั้นน้ำจะสั้นและก็กว้าง บางชั้นน้ำก็จะสูงและก็ยาวนะคะ ค่ะ ชั้นนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวดูชั้นต่อไปนะคะอันนี้ก็กลับมาจากชั้นแรก ตอนนี้คนเริ่มเยอะ บรรยากาศก็เริ่มครื้นเครงขึ้นหน่อยหนึ่งนี่ชั้นนี้นะคะ กว้างเป็นบริเวณกว้างเลย สวยที่สุดเลย ค่ะ เราสามารถเดินเที่ยวได้หลายมุมนะคะ และก็ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆ การเข้า ชมน้ำตกมันจะมี2เส้นทางค่ะ ใครจะเดินเส้นทางรถยนต์ก็ได้ ใครจะเดินเส้นทางชมป่าก็ได้ ถ้าเดินเส้นทางชมป่านะคะ เราก็จะพบลำน้ำที่เป็นน้ำตกไปเรื่อยๆ ซึ่งสวยสดงดงามมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาชม ถ้าใครมาไม่ได้นะคะ ก็ชมคลิปป้าออไปนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ หลังจากคลิปนี้แล้วป้าออก็ยังมี EP 3 ซึ่งจะเป็นชั้นล่างถัดไปเรื่อยๆนะคะ และก็ติดตามอย่างชั้นนี้นะคะ ก็เป็นชั้นที่2ถัดลงมาอีกค่ะ ก็มีความสวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ กดติดตามดูคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะใน EP 3 ซึ่งจะมีดอกไม้ธรรมชาติให้ชมด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ป้าออก็ขอลาเพื่อนๆณจุดนี้ในคลิปนี้แล้วก็ขอสวัสดีให้ทุกคนชมน้ำตกอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ